สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับพี่น้องเป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กฟ้องจริง ไม่ใจดีอีกต่อไป ล่าสุดเปิดเผยแบบนี้ ลั่นเดือนหน้าเตรียมขึ้นศาล ปาดพี่น้องแม่นบอสบิ๊กสิฟ้องผู้ใดเนาะบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องทางบอสบิ๊กเพิ่นได้มีการออกมาไลฟ์สด นะครับแล้วบางช่วงบางตอนนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้เว้าถึงประเด็นนี้แหละครับประเด็นเรื่องการฟ้องนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดเผยนะครับพี่น้องว่าเพิ่นฟ้องผู้ใดแต่ที่แน่ๆมีการฟ้องแน่นอนเพราะว่าบอสบิ๊กเพิ่นบอกว่าเดือนหน้านะครับ นะครับผมสิมีการขึ้นลงขึ้นศาลนะครับว่าง่ายๆแล้วบอสบิ๊กบอกว่าปีนี้ทั้งปีแหละครับพี่น้องเราบอกว่าสิได้ขึ้นศาล ดูได้ขึ้นศาลบ่อยนะครับแล้วบอสบิ๊กเราก็เว้าในคลิปพร้อมพี่น้องนะครับบอกว่านะครับ เราสิบ่ได้เน้นพูดนะครับสิบ่เว้าคือเก่าหมายถึงว่าสิบ่เน้นพูดแต่จะเน้นจัดการหมายถึงว่าที่เราสิฟ้องผู้ใดนะครับเราสิบ่ออกมาเว้ามาพูดนะครับเราสิเน้นจัดการไม่บอกว่าไม่เน้นพูดจะเน้นจัดการนะครับแล้วทางบอสบิ๊กนะครับเราก็บอกพร้อมว่า เอฟ ซี นะครับก็สิมีทั้งคนหวังดีและบ่หวังดีนะครับเรานะครับบอกว่านะครับ ต่อไปก็สิบ่ไปโมโหหรือว่าไปไปคิดน้ำนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาคอมเมนต์นะครับยั่วยุหรือว่ายุแย้งให้บอสบิ๊กโมโหแบบนี้ครับพี่น้องหรือว่าเพจข่าวนะครับหรือว่าข่าวต่างๆที่เอาไปเขียนนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็สิพยายามนะครับสิบ่ไปตามอารมณ์หรือว่าไปตามเกมเขาประมาณนี้พี่น้องแต่ที่แน่ๆนะครับบอสบิ๊กบอกว่า ไม่เน้นพูดจะเน้นจัดการแต่ผู้ใดหวยสิไปออกผู้ใดก็ต้องมาลุ้นอีกเทียนึงพี่น้องที่แน่ๆเดือนหน้านะครับบอสบิ๊กบอกแล้วว่ามีขึ้นศาลนะครับผมก็เลยออกมาอัปเดตมาบอกสู่ฟังนะครับหลังจากนั้นพี่น้องทางเพจย้ายแบมแบมเพจย้ายแบมแบมก็เป็น เอฟ ซี ของทางบอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ตัวยงเลยก็ว่าได้นะครับผมเพิ่นก็เลยได้มีการนะครับเอาคลิปตรงนี้แหละครับผมมาลงนะครับผมนะครับหลังจากที่ทาง เอฟ ซี เห็นนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจยายแบมแบมนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับของ เอฟ ซี บางท่านบางคนซื้อฟังเด้อพี่น้องหลังจากที่รู้ว่าบอสบิ๊กเอาแท้แล้วฟ้องจริงแล้วนะครับแล้วก็สิได้ขึ้นศาลเดือนหน้า เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับท่านแรกนะครับผมท่านนี้บอกว่า เลิศมากค่ะบางคนด่าแบบไม่มีชิ้นดีเลยค่ะ ทั้งทั้งญาติก็ไม่ใช่บางคนรู้ดีกว่าตัวเราซะอีกจัดการให้เด็ดขาดไปเลยค่ะนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาพี่น้องท่านนี้บอกว่า จัดไอ้พ่อบ้านก่อนเลย ตัวนี้ความคิดแย่มากนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าพ่อบ้านทางใดเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ท่านต่อมานะครับก็คอมเมนต์นะครับบอกว่า ออกมาปกป้องตัวเองดีแล้ว ไม่งั้นมันได้ใจนะครับ แล้วก็อีกประมาณ สองท่านพี่น้องนะครับ ท่านต่อมาอันนี้ผมอ่านไปตามจริงเด้อพี่น้อง ท่านต่อมาบอกว่า เอาบักหัวล้านขึ้นศาลน้ำแน่ นะครับพี่น้อง บักหัวล้านนี่แม่นผู้ใดเนาะบัดทีนี้นะครับ เอาบักหัวล้านขึ้นศาลน้ำแน่ว่าซั่นครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี่ก็ บอกนะครับ แนะนำบอกว่า ดีแล้วทำอะไรไม่ต้องให้คนอื่นรู้ก่อนนะครับบ่ต้องให้คนรู้ก่อนนะครับทำไปเลยนะครับ ไม่ให้พวกเขาด่าว่าเราพูดเยอะนะครับแต่กี้บอสบิ๊กแล้วก็โดนว่านะครับมิตรเว้ามิตรพูดนะครับบ่ฟ้องบ่จัดการเทียนะครับ แต่ล่าสุดวันนี้บอสบิ๊กนะครับ บอกชัดเจนเลยนะครับว่าเดือนหน้าจะได้ขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วนะครับ นะครับ พร้อมกับบอกว่าไม่เน้นพูดนะครับ เน้นจัดการเลยนะครับ ประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยออกมา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ